วิธีหา fog gof แบบคู่อันดับทำตามคลิปนี้จาก Netsat ปี 68 รอบ 2 โจทย์ให้เซต F มาและบอกว่าสมาชิกมันคือคู่อันดับ xy และไอ้คู่อันดับ xy เนี่ยหามาจากไหน หามาจากเงื่อนไขด้านหลัง ซึ่งมาจาก 2x บวก y เท่ากับ 20 แต่มันมีเงื่อนไขตรงที่ไอ้คู่อันดับ xy เนี่ยมันบอกว่าเป็นสมาชิกของ n คูณ n หมายความว่าตัวหน้าจับคู่ตัวหน้าก็คือ x ต้องเป็น n n คือจำนวนนับ แสดงว่า x ต้องเป็นจำนวนนับ จำนวนนับเหมือนเรานับของอะสตาร์ทของชิ้นที่ 1 ใช่ไหมเหมือนเรานับส้มอะส้มชิ้นที่ 1 ส้มใช่ไหมจำนวนนับอะมันจะเริ่มที่เลข 1 แสดงว่าเซตของจำนวนนับเนี่ยมันก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆนี่คือจำนวนนับ 0 ไม่ใช่นะ จะสตาร์ทที่ 1 เหมือนนับของชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 และตัวหลังคู่กับตัวหลัง แสดงว่า y ก็ต้องเป็นจำนวนนับด้วย สรุปอีกหนึ่งรอบ โจทย์ให้เซต f มา แล้วบอกว่าสมาชิกมันคือคู่อันดับ x y ซึ่ง x y หาจากไหน หาจากเงื่อนไขด้านหลังไอ้นี่คือขีดขั้นใช่ไหม หาจากเงื่อนไขด้านหลังขีดขั้นหา x หา y จากนู้น และ x กับ y ไม่ใช่ใครก็ได้ ตัวหน้าคู่กับตัวหน้า x ต้องเป็นจำนวนนับ และ y ต้องเป็นจำนวนนับด้วย แล้วอย่างนี้ทำยังไงพี่ เป็นการไล่แทนค่าเลยถ้าไล่แทนพี่จะไม่ได้สุ่มมั่วๆนะ x 100ไหม x 1000ไหม x เลข2ไหมไม่ เราจะไล่ตั้งแต่ x น้อยสุดเราจะเริ่มตั้งแต่ x น้อยสุดแล้วไล่แทนไปเรื่อยๆเลยเนี่ย x น้อยสุดคือ x เป็น 1 งั้นเราเริ่มเลยนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไอ้หน้าตาสมาชิกของเซต f อะแม่งหน้าตาเป็นใครบ้าง x y เป็นใครบ้างคู่อันดับเป็นใครบ้างอ่ะเริ่มเลย ถ้าเราแทน x เป็นเลข 1 เราก็ต้องไปแทนในก้อนเนี่ยเพื่อเป็นการคำนวณหา y ทีนี้เจอ x ตัวเนี้ยเราก็แทนไปเลข 1 มันก็จะเป็น2คูณ1แล้วก็บวก y แล้วก็เท่ากับ 20 แสดงว่า2คูณ1ได้ 2 เราก็ย้ายไปลบ 20อ่ะ y ที่ได้มันจะเป็น 18 มาแล้วคำตอบแรกเป็นคู่อันดับ 1 กับ 18 งั้นพี่ขอเขียนแจกแจงตรงไหนดีเดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้แล้วกัน เราได้มาแล้วว่าเซต f สมาชิกคนแรกเป็นคู่อันดับ 1 กับ 18 เป็นแบบนี้เลย ไปกันต่อ หลังจากนั้นเราก็แทน x เป็น 2 เพราะว่ามันเป็นจำนวนนับอะก็จะ1 2 3 ไปเรื่อยๆแทนไปเรื่อยๆเลย เราก็แทน x ตรงนี้เป็น 2 มันก็จะเป็น2คูณ2แล้วก็ตามได้บวก y แล้วก็เท่ากับ 20 ซึ่ง2คูณ2อ่ะเพื่อนๆจะได้ 4 แล้วเราก็จะย้าย4ไปลบจาก 20 แสดงว่า y ที่ได้มันจะตอบ 16 เพราะฉะนั้นคำตอบถัดไปอ่ะมันจะเป็น2กับ 16 ได้มาแล้ว และพี่ว่าพี่เขียนอีก1ตัวเราน่าจะจับหลักจับ pattern มันได้แล้วว่าตัวถัดไปคือใครอ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเราแทน x เป็น3ไปอย่างเงี้ย ถ้าแทน x เป็น3เพื่อหา y ตรงเนี้ยจะเป็น3เราก็จะได้2คูณ3แล้วก็บวก y เท่ากับ20ซึ่ง2กับ3มาเพื่อนๆจะได้6และ6ไปหักออกจาก20อ่ะ y จะเป็น14แสดงว่าคำตอบถัดไปอ่ะมันจะเป็น3กับ14ไม่รู้เราเห็น pattern เหมือนพี่ไหมก็คือถ้าไล่ไปเรื่อยๆ x เพิ่ม1เห็นไหม x เพิ่ม1แต่ y อ่ะ จะลดลง2แสดงว่าถ้าดู x เป็น1เป็น2เป็น3ถัดมามันต้องเป็นเลข4แต่ y อ่ะมันจะเป็น18 16 10เหลือ12แล้วถัดมาก็คือ x เป็นเลข5ก็คือ x จะเพิ่มขึ้น1แต่ y ลดลง2ก็จะกลายเป็นเลข10แล้วถัดไปก็คือ x เป็น6 y จะเป็นเลข8แล้วถัดไปคือ x เป็นเลข7 y จะเป็นเลข6 x เพิ่ม1 y ลด2 x เพิ่ม1 x มึง8 y มึง4และพี่ขอเขียนด้านล่างนะ x เป็น10เอ้ยขอโทษ x เป็น9ใจร้อนใจร้อน x เป็น9 y จะเป็น2เพราะว่าไอ้ y มันจะลดลง2ไงตอนแรกเป็น4เหลือ2และสุดท้ายคือ x เป็น10 y จะลดลงอีก2มันจะเหลือ0ซึ่งพี่จะบอกว่าใช้ไม่ได้อ้าว ทำไมครับพี่ เพราะว่า x กับ y ที่ได้อะมันต้องเป็นจำนวนนับ0ไม่ใช่จำนวนนับไงแล้วพี่บอกคำว่าสุดท้ายเพราะว่าอะไร มันไม่ได้แล้วหลังจากนั้นถ้าเราใช้ x เป็น11 y จะกลายเป็นลบ2มันลบ2มันไม่อยู่ในจำนวนนับแล้วทั้ง x ทั้ง y ที่ใช้ได้ต้องเป็นจำนวนนับแสดงว่าสิ้นสุดที่9กับ2อันนี้เราลอกมาได้เลยนะ อันนี้ลอกมาได้เลยนะ พี่จะขอเลื่อนมาตรงนี้นะพี่จะได้เขียนมาพอดีกันเป็น9กับ2เราจะได้จดตาม อ่ะเป็นลักษณะนี้แต่พอเก็ตใช่ไหมว่าหลังจากนั้นมันไม่ได้อยู่ในจำนวนนับแล้วใช้ไม่ได้ เอาประมาณนี้ อันนี้เพื่อนๆจะได้เซต F มาแล้ว ถัดไปคือเซต G เซต G ก็เหมือนกันเซต G เนี่ยสมาชิกมันคือคู่อันดับ x y และ x กับ y ก็หามาจากเงื่อนไขด้านหลังแต่ว่าจะเป็นเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันแต่ก็มี x มี y นู่นนี่เหมือนกันและ พี่ว่ามันเหมือนเดิมอ่ะ x กับ y เป็นสมาชิกของ n คูณ n ก็หมายความว่า x ต้องเป็นจำนวนนับนะแล้ว y ก็ต้องเป็นจำนวนนับนะก็คือ x เป็นไปได้1 1 3 4ไปเรื่อยๆแล้ว y ก็1 2 3 4 6ไปเรื่อยๆก็คอนเซปต์เดียวกัน มาถึงก็คือเราจะไม่ได้สุ่มมั่วเราจะไล่แทน x ที่น้อยที่สุดก็คือ x เป็น1พี่ขออนุญาตตรงนี้เลยนะโบ๊ะตรงนี้นะถ้า x เป็น1 y ที่ได้เนี่ยเราก็แทนตรงนี้ x เป็น1 1กำลัง2ก็จะได้1บวก y เท่ากับ20ย้าย1ไปลบ20แสดงว่า y ของเพื่อนๆจะเป็น19เพราะฉะนั้นคำตอบแรกของเซต G มาแล้ว1กับ19ขออนุญาตนะ จริงๆมันต้องเขียนใกล้กัน อันนี้คือเซต G ตัวแรกมาแล้วลืมไปแล้วว่า1กับใครนะ1กับ19อ่ะไปกันต่อ ถัดไปคือ x เป็นเลข2เราก็แทน x เป็น2 2กำลัง2ตรงนี้ได้4แล้วก็บวก y ได้20เราก็ย้าย4ไปลบ20แสดงว่า y เป็น16คำตอบที่2มาแล้วเป็น2กับ16เราก็ใส่ไป2กับ16และไปกันต่อ ถัดมาคือ x เป็น3 3กำลัง2เพื่อนๆได้9บวก y เท่ากับ20แล้ว9ไปลบ20 y ก็จะได้11 3กับ11มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ไปกันต่อถัดไป x เป็น4แต่คือพี่ไม่ได้ดู pattern ละกันเพราะว่าพี่ว่ามัน y แม่งดูยากมันไม่ได้เพิ่ม1ลด2เหมือนฟังก์ชัน f ใช่ไหมถึงเหมือนเซต f ใช่ไหมพี่ก็เลยมองว่างั้นเดี๋ยวเราไล่แทนละกันแต่เดี๋ยวมันก็จะจบแล้วจริงๆนะเพราะว่า x แม่งเบิ้ลกำลัง2ถ้าแทน x เป็น4 4กำลัง2เพื่อนๆจะได้16บวก y เท่ากับ20แสดงว่า y เพื่อนๆตอบ4เนี่ยตัวถัดไปเป็น4กับ4และ เรียกว่าสุดท้ายได้ไหม เพราะว่าถ้าเราแทน x เป็น5ไปยกกำลัง2อ่ะมันจะกลายเป็น25บวก y เท่ากับ20เพื่อนๆสังเกตเห็นว่า y จะได้ลบ5พอถ้าย้ายไป มันใช้ไม่ได้ เพราะ x กับ y ต้องเป็นจำนวนนับมึงต้องน้อยสุดคือ1อ่ะมึงจะมาติดลบหรือมึงจะมา0ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยพี่ว่าไม่ได้ถ้าเราลองแทน x เป็น6 6กำลัง2เพื่อนๆได้36บวก y เท่ากับ20มันจะเป็นลบ16ถูกไหมคือ y หลังจากนี้มันจะเจ๊งหมดแล้วมันจะติดลบหมดแล้วมันไม่ได้ เนี่ยเจ๊งหมดแล้วไม่ได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายสิ้นสุดก็คือ4กับ4นี่คือประมาณนี้เดี๋ยวพี่ซูมออกซูมเข้าหรือซูมออกไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนแคปไว้หรือจดไว้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปแหละ แล้วทีนี้โจทย์เนี่ยมันเป็นการหาว่าข้อใดถูกพี่ว่า Netsat ไม่เคยออก พี่ว่ามันไปคล้ายกับแนวข้อสอบ N เก่าๆอ่ะมันมีความวุ่นวายประมาณหนึ่งนะมันต้องรู้หลักการรู้ concept ประมาณหนึ่งอ่ะต้องจำพื้นฐานได้มันไม่ได้โหดเวอร์นะแต่ว่ามันต้องจำ concept พื้นฐานได้ อย่าง choice ที่1เนี่ยมันถามหา f บวก g อันนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะถาม f บวก g f ลบ g f คูณ g f หาร g เราจะทำกันเฉพาะที่ตัวหน้าเหมือนกัน พี่พูดอีกหนึ่งรอบนะ ไม่ว่าจะหาบวกลบคูณหารนะเราจะทำเฉพาะคู่ที่ตัวหน้าเหมือนกัน อย่างเช่น คู่เนี้ย featuring กัน ซึ่งถ้าตัวหน้ามันเหมือนกันอ่ะมันจะตอบตัวหน้าอันเดิมและเขาสั่งให้บวกใช่ไหมตัวหลังค่อยบวก18กับ19เพื่อนๆได้37ออกไหม ตัวหน้าเหมือนเดิมตัวหลังโจทย์ให้บวกก็บวกกันโจทย์ให้คูณตัวหลังก็คูณกันแล้วแต่เขาทำอะไร คู่ที่2เพื่อนๆสังเกตว่า2เหมือนกันลอกมาเหมือนเดิม แล้วก็ข้างหลังบะกันอะ16กับ16 32ถัดไปตัวหน้าเหมือนกัน3กับ3ก็ได้ตัวเดิมได้3แล้วข้างหลังบะกันอะ14กับ11บะกันบวกกันก็คือ25หลังจากนั้นตัวหน้าเหมือนกันเพื่อนๆเห็นแล้ว4กับ4มันจะต้องได้ตัวหน้าเหมือนเดิมแล้วข้างหลังบะกัน12กับ4 16ไม่มีแล้ว เพราะ G กูใช้หมดแล้วอะ1ไปแล้ว2ไปแล้ว3หมดแล้วไม่มีคู่แล้วนี่คือ F บวก G แล้ว จริงๆขึ้นต้น ทะลึ่งเลยอะ ไม่ตรงเลยมันถ้าถูกมันต้องแบบเนี้ย มันอาจจะมีสลับที่กันได้นะเพราะว่ามันเป็นเซตอะสมาชิกเนี่ยสมาชิกก็เนี่ยมันสลับกันได้แต่ว่าไอ้ช้อยที่1แม่งมี2ตัวจริงๆไม่ต้องมี4ตัวยังไงก็ผิด ถูกไหมแต่เขาถามว่าข้อใดถูก ตากลางนี้แล้วกัน ไปกันต่อข้อที่2อันนี้แหละพี่ว่า มันถึงจะเรียกว่าแนวข้อสอบ N ไอ้พวกนี้นะแนวข้อที่2พี่เลื่อน แนวข้อที่2เป็นต้นไปเนี่ยมันจะหา G O F F O G G O G F O F นู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไป เรามาดู F O G มันเป็นฟังก์ชันซ้อนกัน เวลาแบบถ้าใครจำได้นะเจอ O ตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะแบ่งเป็นวงเล็บใช่ไหมเป็นฟังก์ชันซ้อนกันแต่หลักการคือแบบนี้เวลาเราเจอฟังก์ชันซ้อนกันเป็นวงเล็บเป็น O เราจะทำจากข้างในก่อนโอ้น้ำลายกระเด็นทำจากข้างในคือเราจะทำจาก F ก่อน และไปหา G วิธีการคือแบบนี้มันจะไม่เหมือนกับเป็น fx gx ที่เป็นสมการบาบาบาไม่เหมือนกันอันนี้จะต้องถ้าเป็นพี่นะพี่จะวาดเป็นแผนภาพในเรื่องเซตอะ เราจะทำจาก f ก่อนนะพี่ทำให้ดูอันนี้คือข้อ2นะ เราจะเริ่มจาก f ก่อน ซึ่งแผนภาพอันแรกอ่ะมันจะเป็นค่า x และแผนภาพอันที่2อ่ะจะเป็นค่า y อาจจะเขียนเยอะหน่อยนะเพราะ f แม่งเยอะมากอ่ะมันมี1ถึง9อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ y ก็18 16 14 12 18 6 4แล้วก็2แล้วก็ลากจับคู่กัน เป็นลักษณะนี้ ทันไหมอันแรก x อันหลัง y แล้วทีนี้เราจะเริ่มทำจากข้างในก่อนแล้วก็ไปด้านนอกด้านนอกคือฟังก์ชัน g หรือจะเรียกว่าเซต g ก็ได้มันก็จะมีวาดแผนภาพมาเหมือนกัน X ของมันมีใครบ้าง ก็มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 y ของมันมี 19 16 11 แล้วก็เลข 4 นั่นเอง เป็นลักษณะนี้ลืมจับคู่ 1 19 2 16 3 11 4 กับ 4 วิธีการก็คือเราจะหาใครนะ GOF ใช่ไหม เราจะหา GOF ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใส่เซตรอ และข้างในจะต้องเป็นคู่อันดับที่ต้องใส่เซตเพราะว่าอะไร ก็ไอ F มึงก็เป็นเซต G ก็เป็นเซต มันมาคุมกันมาครอบกันมาทำกันแม่งก็ต้องเป็นเซตอยู่ดี ถูกไหมมันเอามาซ้อนกันแม่งก็ต้องเป็นเซตอยู่ดี มันก็ต้องใส่ปีการอ หลักการคือแบบนี้ เลือกคู่ที่ตรงกลางเหมือนกัน เราจะเลือกคู่ที่อันนี้คือตรงกลาง เพื่อนๆต้องเลือกคู่ที่ตรงกลางเหมือนกัน พี่จะใช้คนนี้เป็นหลัก เพราะว่าแม่งน้อยกว่า 1 มีไหมฝั่งเนี้ย ไม่มี แสดงว่าคู่เนี้ยเจ๋ง 2 มีไหมเอ้ยมี 3 มีไหมไม่มี แล้ว 4 มี พอเราได้คู่ที่ตรงกลางเหมือนกันทำยังไง ทีนี้เดี๋ยวเอาอัน2อะนะ เอาอัน2อะนะ พอเราได้คู่ที่ตรงกลางเหมือนกันอะลากเชื่อมกัน แต่เวลาตอบอะตอบหัวท้าย เหมือนเลข2อะเป็นสะพานอะเหมือนตัวที่เหมือนกันนะแม่งเป็นสะพาน เป็นสะพานเชื่อมไปหาคนแรกกับคนหลัง และเอาคนแรกคนหลังมาใส่ มันจะตอบ9กับ16เป็นคู่อันดับ เอาใหม่ ถัดมาคนที่เหมือนกันคือ4ซึ่ง4กับ4แบบที่พี่บอกลากสะพานเชื่อม มึงเป็นแค่ทางผ่าน กูจะไปตอบหัวท้ายก็คือ8กับ4ก็จะเป็นคู่อันดับ8กับ4เรียบร้อย พี่แล้วที่เหลือครับพี่ไม่มีหมดแล้วเพราะว่าอะไร มันไม่มี1อ่ะไอ้ฝั่งเนี้ยมันไม่มี1แล้วก็ไอ้ฝั่งเนี้ยมันไม่มี3มันมีแต่แก๊งเลขคู่อ่ะแสดงว่าตอบเท่านี้เลย9กับ16แล้วก็8กับ4พี่ว่าไม่ใช่อ่ะมันมีตั้งอะไรก็ไม่รู้คำตอบไม่มี2ตัวแต่มึงไป3อ่ะใช่ไหมถัดมาช้อยที่3ช้อยที่3เนี่ยมันเป็นการหาใครวะเนี่ย fog ซึ่งถ้ามันเป็น fog หลักการเหมือนเดิม เราจะทำจากฟังก์ชันที่อยู่ข้างในก่อนทำจาก g แล้วก็ลอกไป f มาถึงเพื่อนๆก็ต้องเขียนฟังก์ชัน g ก่อนจะเซต g ฟังก์ชัน g ก็เหมือนกันนะ พี่อาจจะเรียกสับไปสับมา g ในที่นี้จริงๆแม่งแอบขี้เกียจก็คือลอกอันเดิมมาเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเราเหมือนจำลองในห้องสอบมันก็จะเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 แล้วก็ 19 16 11 แล้วก็ 4 เพื่อนๆลากเชื่อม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  เสร็จแล้วก็จะมี set f ฟังก์ชัน f ไอ้นี่ก็ยาวหน่อยเนาะ9อันปะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9และคู่ของมันไล่ตั้งแต่18 18 16 14 12 18 6 4แล้วก็2แล้วก็ลากเชื่อมกัน ปื๊บปื๊บปื๊บ ลากเชื่อมกันไปเรื่อย เพราะว่ามันจับคู่กันเนี่ยประมาณนี้ แล้วหลักการคือยังไงเราต้องการใครนะ FOG ใช่ไหม ขออนุญาตได้ไหมไอเนี่ย ขี้เกียจดึงมาแล้วว่าลบทิ้งแล้วกัน <laughs> มึงไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่าทดมาแล้วอะใช่ไหม เลื่อนลงเน่นพี่ ลบลบลบอีกอันหนึ่งก็คือเรากำลังหา FOG ก็เหมือนเดิมใส่เซตคุมเลย แล้วข้างในจะตอบเป็นคู่อันดับ หลักการก็คือเลือกคู่ที่ตรงกลางเหมือนกัน19พี่ว่าไม่มีพี่ว่ามีอันเดียวปะวะ หรือตาฝาดวะ น่าจะมีอันเดียวอะแล้วก็ลากเส้นเชื่อมซึ่งไอ้ตรงกลางมึงเป็นทางผ่านอะโอ้โหน้ำลายกระเด็นเราจะไปตอบหัวท้าย หัวท้ายก็คือ4กับ12อะพี่ว่านอกนั้นไม่มีซ้ำละแสดงว่าคำตอบมีอยู่อันเดียวคู่อันดับ4กับ12มีแค่อันเดียว มีแค่อันเดียวเลย แสดงว่าข้อนี้ มันตอบมา2อันได้ยังไงผิด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือช้อยที่4แต่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำให้ดูด้วยนะ GOG ก็คือทำจาก G ไป G เราก็เริ่มจากข้างในเลย ฟังก์ชัน G มีใครบ้างวะเนี่ยลืมแล้ว1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็19 16 19 16 11แล้วก็4แล้วก็เหมือนเดิม ก็จะเป็น1 2 3 4 19 16 11 4อาจจะเขียนไว้เนี่ยนะลากเชื่อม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 เป้าหมายคือต้องการ GOG ตอบในรูปเซตของคู่อันดับ ใครวะที่ตรงกลางเหมือนกัน พี่ว่ามีเลขเดียวอะ เลข4ลากเส้นเชื่อมไอ้ตรงกลางมึงคือทางผ่านเพื่อ ไปตอบหัวท้ายคำตอบที่ใช่คือคู่อันดับ4กับ4และเขาบอกเท่านี้พอดี เป็นคู่อันดับ4กับ4เราก็เลยตอบช้อยที่4ได้เลยแต่ถ้าเป็นในห้องสอบแล้วแบบเหมือนเราเช็คแล้วเรามั่นใจแล้วว่า1 2 3ผิดเราตอบ4ได้เลยนะแต่ว่าอาจจะมีการโน้ตข้างหน้าข้อว่าเดี๋ยวเรามาเช็คตอนท้ายก็ได้แต่คอนเซ็ปต์ทั้งหมดทั้งมวลเป็นประมาณนี้ สำหรับน้องที่ไม่ได้คณิตเลยไม่มีพื้นฐานแต่อยากได้คณิต Netsat 60 บวกบวกและจบได้ใน 1 เดือน พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สคณิต Netsat อัปเดตใหม่ราคาพิเศษ 1,299 บาท แต่ถ้าใครที่มีแฟนมีเพื่อนมีพี่มีรุ่นน้องสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป คนละ 999 บาท และโบนัสพิเศษสำหรับน้องที่สมัครภายในเดือนนี้ 1 แถมฟรีหนังสือเรียน 2 เล่มพร้อมชีตอีก 7 ชุด 2 Mock Test Netsat 2 ชุดบวกบวกพร้อมคลิปสอนเฉลยละเอียดครบทุกข้อและ 3 เฉลย Netsat 65 ถึง 66 ครบทุกข้อและปี 67 เฉพาะที่พี่รวบรวมมาได้จริง ๆ แม่งก็เกือบครบทุกข้อ ใครสนใจสมัครทักมาที่บ้านเขียวมีตัว at sign ด้วยนะ mac_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราทำ60 บวกบวกได้แน่นอน